บนพระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟพลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสงไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝันอย่าผิดวหวังไอ้ฝันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ม ตีนงยืนงยงืนบนผ้าสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธ,ธาไม่เป็นดยงฝันอย่าผิดหวางให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้ายีนยงงืนบนผ้าสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธ,ธา